สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่ช่องพังดอกคูณเจ้าอ้วนแฟมิลี่นะคะ มาแล้วคนสวยของแม่นะคะ จะพาน้องไปกินน้ำนะคะ คนสวยของแม่ นี่จะเป็นพี่ควานนะคะ เป็นพ่อควาน พ่อควานกลีนะคะ เป็นคนดูแลน้องค่ะ ไปแล้วค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ บรรยากาศยามเย็น บ้านเราอากาศดีมากค่ะ เดี๋ยวไปรับชมน้องเล่นน้ำกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงตรงที่น้องจะกินน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ ดูความเก๋ของเท้านาง กินน้ำก่อนนะครับ ดูความเปื้อนของบอนของหลังพังดอกคูณของเรา เล่นดินนะคะ ดินเต็มหลังเลยค่ะ ถึงเวลาอาบน้ำลงไปแล้วนะคะ เป่า เป่าฟอง โอ้ย มีความแกล้งพ่อควานของเรา หนูเปียก พ่อก็ต้องเปียก ตอนนี้คือคือ ฟินมากนะคะ ดูจาก สีตาหน้าตา เอา <laughs> รักแหละ ใช่ไหมพี่คุณ รักพ่อแหละดูออก
เออสวยนะ
ตอนนี้คือนอนเลยนะคะนี่
เฮ้ยคือชนปูน เฮ้ย เฮ้ย
ชนปูนนะคะพี่คุณ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่สนใจคนนั่งอยู่เลย
พอควานต้องกลิ้งตัวให้ทันนะคะ เดี๋ยวตกน้ำนะคะ ถ้าถ้ากลิ้งไม่ทันน้องก็คือตกน้ำนะคะ ถ้าเป็นคุณตาทวดนะคะ ถ้าพาน้องลงน้ำนะคะ ก็คือ ต้องตกน้ำอย่างน้อย หนึ่งครั้งเป็นอย่างต่ำ
เอ๊ะเออ พอแล้ว อิ่มแล้วเฮ้ย
ยัง
ทำอะไรอีก
<laughs>
เอาเออ
ไม่ยอมขึ้นแล้วนะคะตอนนี้
ฮะ พอแล้ว
โอเค
พอแล้ว
ยัง ยังไม่ยอมขึ้นนะคะ
ยังไม่พอ
ยังไม่พอใจ
ยังไม่พออีกเหรอคะ ไม่พอเออเอ๊ะ
โอ้ย โดนแม่แล้วค่ะ
เออไป ฮึบ ฮึบ พอแล้ว ขึ้นเลย
ตอนนี้ไม่ฟังพ่อควานเลยนะคะ จะเล่นอย่างเดียวเลยค่ะ
เอา
ไม่ยอมขึ้นเลยนะคะ
เอา
ตอนนี้
เอา
ไม่รู้ว่าพ่อควานไปทำอะไรไม่รู้ให้น้องโกรธอีกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
เอา
ตอนนี้
ขึ้นเลย
น้องไม่ยอมขึ้นเลยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ยังนะคะ
เฮ้ย
ยังไม่ยอมนะคะ ตอนนี้
ขึ้นเลยไม่ขึ้นครับ
ยังค่ะ
ขึ้นเลยไม่ขึ้นครับถอย ถอยเลยถอย ไม่ยอมครับ
ไม่รู้ว่าพ่อควานไปทำอะไรให้น้องโกรธอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่ยอมขึ้นครับ
แม่ไม่รู้ด้วยนะ
ไม่ยอมขึ้นครับ
ดูหมุนเป็นนาฬิกาเลยค่ะตอนนี้
คนอยู่ข้างบนก็ต้องหมุนตาม
ตอนนี้หมุนเป็นนาฬิกาเลยนะคะ ไม่รู้ว่าโกรธอะไรหรือเปล่า
ถอยมาพอแล้วถอย ไป พอแล้วโอเคป่ะ อ้าวพอแล้ว
พอแล้วค่ะ ไป
เฮ้ย
เอา เอา
เอา เฮ้ย ไปกับตัดบนหน้ากี่ล้อด้วย
อืม
ไปขึ้น
ตอนนี้ มันก็ยังไม่ยอมขึ้นนะคะ ตอนนี้ ดินเต็มตัวเลยนะคะ เนื่องจาก กลิ้งแถวนี้ค่ะ ซึ่งแถวนี้มันจะ มันจะไม่ลึกนะคะ ทำให้อ่าดิน จะติดตรงหัวน้องตรงใบหูของน้องนะคะ ต้องล้างทำความสะอาดใหม่อีกรอบ ดูไหม โกรธไม่ยอมขึ้น โกรธพ่อไม่ยอมขึ้น
โอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่คุณไปกินหญ้าก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
ไปเลยเข้ามาเร็วสวยเดี๋ยวเร็วเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
เร็วสวย เร็ว สวยเร็วสวยเร็ว
สวัสดีค่ะหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะเร็ว ค่ะสวยสวย
นี่ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายพี่คูณค่ะ ไปกินหญ้ากันค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ อี พี หน้านะคะ อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ